อยากเป็นโสด แต่กลัวตอนแก่ไม่มีคนดูแลอ๋อมึงไม่ต้องกลัวหรอกจ้า ต่อให้มึงมีผัวและมึงมีลูกเป็นขโยง ถ้าวันหนึ่งลูกไม่ดูแลมึงมึงก็แก่แบบไม่มีคนดูแลอยู่ดี มึงอย่าเอาชีวิตมึงไปฝากไว้กับชีวิตใคร ต่อให้มึงมีลูกก็ไม่ได้การันตีว่าลูกจะเลี้ยงมึงตอนแก่ คิดใหม่นะคนที่คิดว่าจะมีผัวและมีลูกแล้วจะให้ลูกมาดูแลตอนแก่คิดใหม่นะจ๊ะ กูเห็นบางคนมีลูกเป็นขโยงแต่นอนปล่อยแม่ขี้นอนจมขี้จมเยี่ยวเยอะแยะไป มึงสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเองอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นพึ่งตัวเอง สติ อีคนที่อยากมีผัวมีลูกเพราะหวังว่าจะมีคนดูแลตอนแก่เนี่ยเลิกสันดานความคิดแบบนี้ได้แล้วนะ เลิกสันดานในการคิดว่าจะต้องมีคนดูแลมึงตอนแก่ อย่าไปฝากภาระของตัวมึงเอง ให้คนอื่นต้องมารับภาระมึง สติ กลับไปวางหลักเหตุหลักผลหลักเหตุปัจจัยมึงเก็บเงินเก็บทองเยอะๆถ้ามึงจะมีผัวมีลูกก็มีไปแต่อย่าไปฝากความหวังว่าเขาจะกลับมาเลี้ยงมึงตอนแก่ มึงต้องเก็บเงินเก็บทองดูแลตัวเองตอนแก่ไม่ใช่ไปฝากชีวิตพึ่งพาอาศัยคนอื่น มึงคาดหวังแบบเนี้ยวันหนึ่งมึงจะผิดหวังสุดท้ายมึงนอนจมขี้จมเยี่ยวไม่เก็บเงินเก็บทองสะสมสะสมทรัพย์ของตัวเองในการเอาเงินทยอยออกมาดูแลตัวเองสุดท้าย มึงหมดเนื้อหมดตัวเพราะมึงไปฝากความหวังไว้กับลูกก็เลยไม่เก็บเงินเก็บทองไม่คิดขวนขวายในการวางแผนชีวิตตัวเองในยามแก่ เกิดปัญหาอะไรลูกไม่เลี้ยงมึงนั่นแหละ ลำบากที่สุดทุกข์ที่สุดหนักหนาสาหัสที่สุด แล้วมึงก็มานั่งบ่นว่าอะไรไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ทำไมลูกไม่เลี้ยงดูเลยสมควรเพราะมีความคิดแบบนี้นี่ไง หัดมีสติกันบ้างนะ มึงจะมีลูกไม่ใช่เพราะให้ลูกมาเลี้ยงมึงตอนแก่มึงจะมีลูกเพราะมึงอยากรักเขาอยากเลี้ยงเขาอยากให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองสนับสนุนส่งเสริมเขาให้ไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางคุณงามความดีผลักดันให้เขามีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่มึงไปคาดหวังเขามาเลี้ยงดูมึงใช้ไม่ได้ นั่นมันเป็นผลพลอยได้ผลพลอยได้คืออะไรถ้ามึงเลี้ยงดีทำหน้าที่ต่อลูกมึงดีวันหนึ่งลูกจะทำหน้าที่กลับคืนตอบแทนมึง อันนี้ดิสมควรแก่การที่ที่ถูกต้องเขาจะตอบแทนมึงไม่ตอบแทนมึงแล้วแต่เขาแต่มึงต้องทำหน้าที่ต่อเขา แล้ววันหนึ่งถ้ามึงอินทรีย์บารมีสร้างเหตุปัจจัยดีทำยังไงวันหนึ่งลูกจะตอบแทนกลับคืนมึงเองตามฐานะหน้าที่ของเขา แต่ไม่ใช่ไปคาดหวังว่าเขาต้องตอบแทนมึง คิดไม่ถูกคิดใหม่ มึงทำที่ตัวเองดีที่สุดจำไว้กูสอนเสมอว่าอย่าไปแก้ที่คนอื่น อย่าไปหวังพึ่งพาอาศัยใครให้ทำที่ตัวเอง พูดง่ายง่ายสิทำไมจะไม่ง่ายล่ะง่ายมาก กูเกลียดปากอีพวกนี้มากเลยพูดง่ายจังเลยเนาะอ้าวแล้วมึงจะทำให้ยากทำไมในเมื่อสุดท้ายมันก็เป็นตามนั้นแต่สันดานมึงน่ะไม่ยอมรับความจริง สันดานมึงน่ะไม่ยอมรับความจริง ใช่หรือเปล่าที่กูพูดไม่มีอะไรผิดเลยถูกต้องตามนี้เป๊ะๆกูถามมึงจริงๆเถอะมึงจะทำให้ยากทำไม มึงบังคับลูกมึงเลี้ยงมึงได้เหรอ ไม่มีทางถ้ามันจะไม่เลี้ยงมึง และถ้ามึงบังคับลูกมึงเลี้ยงมึง มันจะเลี้ยงแบบไหนเอาตีนเขี่ยกูจะบอกให้ ยิ่งมึงไม่ทำหน้าที่กับมันเวลามันทำหน้าที่กับมึงมึงเตรียมตัวได้เลย มันจะเอาช้อนกระแทกปากมึงมันจะกระชากมึงขึ้นที่นอนแรงๆมันจะถูมึงแรงๆมันไม่เอาขันน้ำเขกกระบาลมึงกูก็บุญแล้วกูจะบอกให้ มันไม่ได้ยากเลยแต่มึงไม่ยอมรับความจริง มึงดูแต่ละคนแต่ละคนที่ล้วงที่เลี้ยงคนแก่แต่ละคนมึงดูสภาพ ทำดีกันได้หรือเปล่าได้ทั้งบุญทั้งบาปสะสมกันไปเต็มไปหมด มึงคาดหวังอะไรกูถามแค่นี้มึงคาดหวังว่าทุกคนต้องดีกับมึงเหรอ กูเห็นลูกเห็นหลานเห็นเพื่อนกูเนี่ยเลี้ยงคนแก่แต่ละคนไม่มีสภาพดี ไล่ออกไปนั่งกินข้าวหน้าบ้าน สาดข้าวใส่โดนบนทำไมทำแบบนี้ทำไมเละอีกแล้วกระชากแรงๆ มึงไปดูความเป็นจริงในโลกมึงเลิกเพ้อฝันสักที มึงอย่ามาพูด ว่าพูดง่ายกูพูดง่ายเพื่อให้มึงยอมรับตามความเป็นจริง มึงไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึงก่อนก่อนจะมาพูดแล้วลองดูว่ามึงเลี้ยงกับเขายังไงมึงเตรียมตัวลูกมึงได้เลย กูจะบอกให้ มึงเคยกระแทกกระทั้นกับคนที่มึงเลี้ยงดูเขายังไงวันหนึ่งมึงเตรียมตัวเลยลูกมึงก็ทำสันดานแบบนั้นเหมือนกัน เตรียมตัวกูจะบอกให้ มึงอย่าพูดว่าพูดง่าย แต่เพราะมึงไม่ยอมรับสันดานของตัวมึงเอง ที่กูพูดให้มึงยอมรับตามความเป็นจริงว่ากลับมามาดูแลตัวเองง่ายที่สุด มึงจะไปดูแลใครมึงจะให้ใครมาดูแลมึงวิธีการง่ายที่สุดกลับไปแก้ที่ตัวมึงเอง มึงไม่ต้องมารอใครเลี้ยงมึงตอนแก่มึงเก็บเงินไว้เลี้ยงดูตัวเองเลย มึงไม่ต้องมาเดินมาสนใจว่าใครจะเลี้ยงดูมึงตอนเจ็บป่วยได้ไข้มึงเก็บเงินไว้จ้างพยาบาลมาเลี้ยงดูตัวมึงเองเลย กูสอนให้มึงสะสมความไม่ประมาท กูสอนให้มึงวางแผนอนาคตในการใช้ชีวิต แต่มึงกลับมาแถมาไถ มาขวางต่อธรรม มึงอยากจะโง่ก็โง่ไปคนเดียว มึงอยากจะดักดานก็ดักดานไปคนเดียวมึงอยากจะใช้ชีวิตด้วยความประมาทก็ประมาทไปคนเดียว อย่ามาเที่ยวขวางต่อคนอื่นในการที่เขาจะวางแผนชีวิตเขาให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท เก็บความโง่ไว้ที่ตัวเองไม่ต้องประจานความโง่ของตัวเองออกมา โง่และอวดฉลาด เที่ยวไปสั่งสอนชาวบ้านอุ้ยพูดง่ายจังเลยเนาะนี่แหละง่ายแล้วเป็นความจริง ไม่มีอะไรจริงไปกว่านี้ แล้วทำได้จริงด้วย กูไม่เคยหวังพึ่งให้ใครมาดูแลตัวเองกูตัวกูเองตอนแก่และกูไม่เคยหวังพึ่งให้ใครมาจัดงานศพให้กูกูวางแผนของตัวเองทุกอย่างไว้หมดแล้วไม่ต้องเป็นภาระปัญหาแก่ใคร กูทำทุกอย่างไว้ด้วยตัวเองหมดไม่ต้องมีภาระแก่ใคร แล้วกูเก็บเงินเก็บทองเพื่อให้คนข้างหลังอยู่สุขสบายด้วย แล้ววันหนึ่งกูป่วยสมมุติกูป่วยติดเตียงจริงกูจะดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นถ้ากูจะตายกูก็ไม่เสียดาย ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายและกูไม่เดือดเนื้อร้อนใจว่าต้องให้พ่อให้แม่มาดูแลกูมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกูถ้าเขาทำเป็นบุญของกูถ้าเขาไม่ทำกูจะจ้างคนอื่นมาดูแลกูเอง กูจะไม่ต้องให้ใครมาเดือดเนื้อร้อนใจเพราะกู เพราะกูตั้งอยู่บนความไม่ประมาทกูวางแผนทุกอย่างไว้หมดเพราะอนิจจังไม่เที่ยง คนที่มีสติคนที่มีปัญญาจะรับมือกับสถานการณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองได้เสมอ วันหนึ่งถ้าเกิดสถานการณ์อะไรผิดพลาดขึ้นมากูรอดเพราะกูเตรียมตัวความผิดพลาดทุกอย่างในชีวิตกูไว้หมดกูหาทางป้องกันทุกเหตุทุกผลไว้หมด กูจะไม่ลำบากในภัยเวรข้างหน้า เพราะกูวางแผนไว้อย่างดีกูตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแต่ใครตั้งอยู่บนความประมาท ต้องการแต่หวังน้ำบ่อหน้าหวังแต่ว่าค่อยว่ากันอนาคตค่อยว่ากันยังไม่เกิดช่างมันไม่เตรียมตัวรับมือต่อเหตุปัจจัยที่จะมีความเดือดเนื้อร้อนใจมาในอนาคต มึงจะตายมึงจะทุกข์เจียนตายมึงจะทุกข์แสนสาหัสเจียนตายเพราะอะไรมึงไม่วางแผนรับมือกับอนาคตที่มันแน่นอนของมึงเลย อะไรบ้างที่แน่นอนในชีวิตมึงความแก่ความเจ็บ ความพลัดพรากผิดหวังความตายสี่อย่างเนี่ยคือแน่นอนในชีวิตมึงมึงต้องเตรียมตัวเองเพื่อการนี้ อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น กระโถนตีปากก็ให้แหมพูดง่ายจังเลยเนาะตีปากก็ให้ อยากจะโง่ไปโง่ไกลๆอย่ามาโง่ที่นี่ที่นี่เขาฉลาดกันหมดแล้ว ที่นี่เขารู้หลักเหตุหลักผลในการวางแผนตัวเองเพื่อรองรับความอนิจจังความไม่เที่ยงความแปรปรวนความเปลี่ยนแปลงในอนาคต มึงอยากจะโง่อยากจะประมาทก็ประมาทก็โง่ไปคนเดียว ทุกเจียนตายทรมานเจียนตายต่อไปของมึงเอง เรื่องโง่นี่ที่หนึ่งเลย สอนขนาดนี้ยังไม่เข้าใจ ยังแถยังไถ เนี่ยความโง่ของคน มันจะเอาชนะให้ได้ มึงเอาชนะความจริงไม่ได้หรอกถ้ามึงเอาชนะความจริงคนที่มึงทุกข์คือมึง ถ้ามึงยอมรับตามความเป็นจริงคนที่มีความสุขคือมึงมึงจำไว้อย่าคิดลิอาจเอาชนะความจริง มึงไม่มีทางเอาชนะความจริงได้ มึงจะแพ้ต่อความจริงเสมอมึงจำไว้ ไม่มีทาง คนที่เอาชนะความจริงพยายามจะเอาชนะความจริงคือคนที่ทุกข์เจียนตาย คนที่ยอมรับตามความเป็นจริงศิโรราบต่อความจริงและเดินตามความจริงจะเป็นคนที่มีความสุขจนตาย ต่างกันมากนะกูบอกให้ทุกข์จนตายทุกข์เจียนตาย เออกับมีความสุขจนตายมันคนละความหมายเลยนะกูจะบอกให้ต่างกันฟ้ากับเหวนะหน้ามือกับหลังตีนเลยนะกูจะบอกให้